อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ผมม่อนดีวีนะครับวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวปืนนะฮะซึ่งจะเป็นปืนซีรีส์อะไรอ่ะก่อนอื่นเราก็ไปดูกันเลยนะฮะ อ่านี่นะฮะจะเป็นปืนซีรีส์ Lebaran สองพันสิบหก นั่นเองนะฮะอ่าก็จะประกอบไปด้วยอาร์คแล้วก็ พี เก้าสิบ นะฮะ แล้วก็คิสซูเปอร์วี แล้วก็เชเทค เอ็ม สองร้อยนะฮะ แล้วก็ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Lebaran สองพันสิบหกนะฮะมีลูกซองด้วยนะซีรีส์นี้ แล้วก็ปืนพกคู่นะฮะ อ่า นี่เป็นลายของซีรีส์นี้นะฮะ แล้วก็ประกอบไปด้วยมีดนี้นะฮะ เนี่ยจะมีดเขาเรียกมีดกระบวยมั้งฮะเนี่ย มันเขียนว่า Lebaran ฮะ น่าจะเป็นซีรีส์เดียวกันนะฮะ แต่ชื่อมันจะไม่ใช่นะฮะ อ่า แล้วก็ประกอบไปด้วยอีกอย่างหนึ่งนะ คือ หน้ากากหรือ headgear นั่นเองครับ เป็นหม้อนะฮะ นี่ฮะ เขียนว่า Lebaran เหมือนกันนะฮะ น่าจะใช่นะฮะ นี่ เรามาดูที่ เอ ยู จี กันเลยนะฮะ นี่สเปคตามนี้นะฮะ นี่น่าจะสเปคคงเดิมนะฮะ ซึ่งกระสุนมันก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ power แล้วก็พวก accuracy ก็เหมือนเดิมนะฮะ นี่เป็นยังไง อืม นี่นะฮะ จะเป็นลายข้าวต้มมัดนั่นเองนะฮะ ต่อมา พี เก้าสิบ นะฮะ นี่ พี เก้าสิบ Lebaran สองพันสิบหก นะฮะ Lebaran ความหมายง่ายก็คือน่าจะเป็นเทศกาลของประเทศอินโดนีเซียนะฮะ อ่า พี บี ก็เลยจัด กิจกรรมหรือจัดสร้างขึ้นซีรีส์นี้ขึ้นมานะ เพื่อยังไงเป็นที่ระลึกของซีรีส์นี้นะฮะ นี่นะฮะ คิสซูเปอร์ วี Lebaran นะฮะ สเปคก็น่าจะคงเดิมเลยนะฮะ แค่เปลี่ยนลวดลายนะสำหรับพวกปืนซีรีส์นี้นะฮะ นี่คิสซูเปอร์วี Lebaran นะฮะ กระสุนเท่าเดิมนะฮะ power เท่าเดิม ซึ่งซีรีส์นี้มีกลเบาสองชนิดนะฮะ แล้วก็ต่อมา นี่นะฮะ CheyTac เอ็ม สองร้อย Lebaran ฮะ sniper นะฮะ ซีรีส์นี้มี snipe ด้วยนะฮะ มีหนึ่ง snipe นั่นเอง จะมีแค่ CheyTac นะฮะ นี่สเปคก็ตามนี้เลยนะฮะ ยังเหมือนเดิมนะฮะ สเปคกับสำหรับ CheyTac เอ็ม สองร้อย อ่า นี่นะฮะ ต่อมา เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Lebaran นะฮะ ลูกซองของเรานะฮะ ซีรีส์นี้มีลูกซองด้วยหนึ่งกระบอกนะฮะ ซึ่งสเปคก็น่าจะคงเดิมนะฮะ กระสุนเท่าเดิมนะฮะ power ก็หนึ่งร้อยอยู่แล้วฮะสำหรับลูกซองนะฮะ อืม จะเป็นลูกซองลายข้าวต้มมัดนั่นเองนะฮะ ซีรีส์นี้จะมีแค่ประมาณสองสีนะฮะ ที่เด่นๆนะ สีเขียวสีขาวนะฮะ อืม ถ้ามองไม่ผิดนะฮะ นี่ฮะลูกซองของเราหมอเฟี้ยวเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมานี่จะปืนพกคู่นะฮะ ชื่อมันอะไรไม่รู้อะ ดัฟ Desert Eagle นะฮะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ อ่านผิดขออภัยนะฮะ นี่เป็นปืนพกคู่ลาย Lebaran สองพันสิบหก นะฮะ เป็นปืนพกหนึ่งในซีรีส์นี้นั่นเอง ต่อมามีดเจ้ามีดนี้นะฮะ จะมีดอะไรอะ มีดกระบวยนะฮะ เรียกง่ายๆนะฮะ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นหนึ่งในซีรีส์นี้ด้วยนะฮะ ก็ที่ให้ไปดูในต้นคลิปนะฮะว่ามันมีต่อท้ายด้วย Lebaran ฮะ ต่อมานี่นะฮะ เจ้าหน้ากากหม้อนะฮะ หรือ headgear นะฮะ โอ้โห เห็นอย่างนี้บวกสี่นะฮะ โอ้โห บวก damage แล้วก็ defense นะฮะ โคตรโหดเลยนะ โอ้โหหม้ออันทรงพลังแล้วนะฮะ โอ้โหอยู่ดีเอาหม้อมาใส่บนหัวนะฮะ โคตรเท่นะฮะนี่เดี๋ยวเราไปดูลักษณะท่าทางแต่ละปืนในเกมเลยนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ฮะ เอ ยู จี กระบอกแรกของเรา ไปลุยกันเลยฮะ ไป ว่ามาแล้วนะสำหรับกระบอกแรกของเรา เอ ยู จี เอ สาม Rebalance สองพันสิบหก นะฮะ นี่อ๋อเป้าก็ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเรามาส่องดูลวดลายนะ โอ้โห นี่นะครับเห็นข้าวต้มมัดสามลูกนะฮะ ลูกเบ้อเร่อ <laughs> ตรง magazine จะเป็นลายอันนี้ด้วยฮะ ลายยังไงอ่ะ เหมือนที่เอาไว้มัดพวกข้าวต้มนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ อ่า เรียกง่ายก็คืออักข้าวต้มนะฮะ อักลายข้าวต้มนั่นเอง โอ้โห เห็นไหมฮะ อ่า ลักษณะเด่นจะเป็นสีขาวสีเขียวแค่นี้เองนะฮะ สองสีนะฮะ ลักษณะเด่นของซีรีส์นี้นะฮะ นี่ อ่า ไม่มีเอฟเฟกต์ในการยิงนะฮะ เหมือนเดิมฮะ เป้าก็ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยนะฮะ เวลา quick scope ส่องไปนะฮะ เหมือนเดิมเกือบทุกประการเนี่ย เปิดปิดเลเซอร์ได้เหมือนเดิมฮะ แต่ลวดลายก็อย่างที่บอกฮะ สีเขียวกับสีขาวนะฮะ จะเหมือนจะเป็นอาร์คลายแบบไม่ค่อยดูสีสันเยอะแยะนะฮะ ดูโล่งๆตาดีนะฮะ อืม ก็สวยอยู่นะสำหรับกระบอกแรกของเรา เอ ยู จี เอ สาม นะฮะ นี่ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ด้ามจับก็เป็นน่าจะเป็นเอาที่ใช้ไว้มัดข้าวต้มนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ใบตองก็ไม่ใช่นะฮะ น่าจะเป็นใบมะพร้าวอ่ะไม่รู้นะฮะ ไม่ทราบนะ ผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ นี่นะฮะสำหรับ เอ ยู จี เอ สาม Rebalance ของเรานะฮะกระบอกแรกของเรา อ่ากระบอกต่อมาของเรานะฮะเป็นปืนกลเบานะฮะ พี เก้าสิบ Rebalance สองพันสิบหก นะฮะนี่ ซีรีส์นี้มี พี เก้าสิบ เนี่ยนะฮะที่ถูกนำมาลงในซีรีส์นี้นะฮะนี่เห็นไหมฮะ พามาส่องนะฮะนี่จะเห็นข้าวต้มสามลูกเหมือนกันนะฮะเหมือน เอ ยู จี เมื่อสักครู่เลยนะฮะ สีเขียวขาวนะฮะสำหรับ พี เก้าสิบ เหมือนกันนะฮะนี่สีขาวหมดเลยอ่ะนี่นะฮะข้าวต้มเห็นชัดเจนเลยนะฮะ ซึ่งสีจะเป็นสีเขียวและสีขาวนะฮะนี่เป้าเหมือนเดิมนะฮะเวลา quick scope ส่องไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะ แค่ใส่ลวดลายไปเท่านั้นนะสำหรับซีรีส์นี้ก็อย่างที่บอกนะซีรีส์นี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อเป็น ยังไง ที่ระลึกหรือเปล่าฮะกับเทศกาล Lebaran สองพันสิบหกครับในปี สองพันสิบหก นั่นเองฮะว่าง่ายเป็นเทศกาลของอินโดนีเซียนะฮะแต่เป็นเทศกาลอะไรผมก็ไม่น่าจะทราบนะฮะ น่าจะเป็นเทศกาลเกี่ยวกับข้าวต้มเนี่ยนะฮะ เพราะมันมีข้าวต้มนะฮะสำหรับซีรีส์นี้ถูกถูกไงถูกลงไปในปืนลวดลายปืนนะฮะ นี่ฮะสำหรับ พี เก้าสิบ ปืนกลเบาอีกหนึ่งชนิดในซีรีส์นี้นะฮะ ซีรีส์นี้มีปืนกลเบาสองฮะเนี่ย นี่ฮะ พี เก้าสิบ ของเราหนึ่งกระบอกแล้วนะฮะสำหรับปืนกลเบาในซีรีส์นี้ อ๋อเป็นไงบ้างฮะ สวยหรือเปล่าสำหรับ พี เก้าสิบ นะฮะ อ๋อ อ่าก็บอกต่อมาของเราฮะเป็นปืนกลเบาอีกหนึ่งชนิดนะฮะ Kriss Super V Rebalance สองพันสิบหกนะฮะอย่างที่บอกฮะซีรีส์นี้มีปืนกลเบาสองตัวนะฮะจะมีพีเก้าศูนย์แล้วก็ Kriss Super V Rebalance ฮะนี่ฮะ Kriss Super V ฮะ โอ้จะเห็นว่าจะมีข้าวต้มลูกเดียวนะฮะแต่เป็นลูกใหญ่นะฮะเห็นได้ชัดเจนนะฮะ magazine ก็ถูกล้อมรอบไปด้วยสีเขียวฮะอ้าวหาย โอ้หายฮะตายแป๊บนะ <laughs> โอ้หายเลย นี่ฮะเรามาดูนะฮะ นี่ ลำกล้องก็เหมือนเดิมนะฮะนี่เวลาส่องไม่เหมือนเดิมนี่แยกคู่เฟี้ยวฟ้าวนะฮะส่องดูโอ้โหนี่นะฮะนี่นี่ฮะโหมดแยกคู่ก็สวยงามนะฮะ อ่าลำกล้องก็น่าจะเหมือนเดิมนะฮะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงนะสำหรับ Kriss Super V Rebalance นะฮะนี่โอ้โหเวลาแยกมาสวยมากนะฮะ อืมข้าวต้มก็มีสองลูกนะฮะจากที่มีลูกเดียวเมื่อสักครู่นะฮะแยกมาก็มีสองลูกนะฮะ โอ้แล้วนี่ สวยมากเลยฮะนี่ฮะเวลาใส่แม็กนะฮะสังเกตฮะ เห็นข้าวต้มลูกเบลเลอร์ใช่ไหมฮะ <laughs> เบลเริ่มเบลเริ่มนะอ่าฮะ นี่ฮะเป็นไงฮะสำหรับปืนกลเบา Kriss Super V Rebalance สองพันสิบหกนะในปีสองพันสิบหกนั่นเองฮะสำหรับซีรีส์นี้ฮะ โอ้โห ถ้ามีเอฟเฟกต์ตอนยิงแล้วมันเป็นรูปข้าวต้มนี่สวยนะฮะดูแปลกเลย อันนี้ก็น่าจะใส่แค่ลวดลายนะฮะสำหรับเจ้าปืนซีรีส์นี้นะฮะ อืม นี่นะฮะ Kriss Super V Rebalance สองพันสิบหกนั่นเองสวยงามมากนะฮะนี่ แล้วเรามาดูโหมดแยกคู่กันอีกอ๋อก็สวยเลยเวลาแยกคู่มานะฮะ อ๋อ นี่เลยนะฮะ อ่าก็บอกต่อมาเราฮะถึง sniper แล้วนะฮะ CheyTac เอ็ม สองร้อย Rebalance สองพันสิบหกนะฮะนี่จะเป็น sniper มี sniper snipe เดียวนะฮะก็คือ CheyTac เอ็ม สองร้อยนะฮะที่ถูกนำมาถูกเอ้ยทุยถูกนำมาลงซีรีส์นี้นะฮะอืมพูดผิดอยู่เรื่อยฮะ <laughs> อ๋อเป็นไงบ้างฮะนี่ อ๋อจะเห็นว่าเขาข้าวต้มนะฮะจะมีข้าวต้มสองลูกนะฮะ บริเวณกลางลำตัวปืนนะฮะลำกล้องก็เหมือนเดิมนะฮะเวลา quick scope ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงนะฮะ นี่ฮะข้าวต้มหมูสำหรับ CheyTac นี่ดูเหมือนสีขาวจะข้างหลังๆนี่สีขาวจะเยอะมากเลยฮะเนี่ยหลังๆตัวปืนฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เฮ้ย โคตรเท่เลยฮะนี่ข้าวต้มข้าวต้ม โอ้โห CheyTac เอ็ม สองร้อย sniper ของเรานะฮะ นี่ฮะ จัดว่าสวยงามอยู่นะฮะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับ CheyTac เอ็ม สองร้อย แต่สีขาวมันเยอะไปหน่อยนะฮะ สีเขียวนี่แทบไม่ค่อยจะมีเลยนะสำหรับ CheyTac อืม sniper ของเรานะฮะ อืม อ่าปืนต่อมาของเรานะถึงลูกซองแล้วนะฮะ เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด Rebalance สองพันสิบหกนะฮะอ่าซีรีส์นี้อย่างที่บอกมีลูกซองด้วยนะฮะ นี่อ๋อนี่ฮะเป็นไงฮะข้าวต้มสองลูกนะฮะไม่ถึงสามลูกนะฮะ นี่ลวดลายดูลวดลายของมันเลยนะฮะอืมเป็นไงฮะ สวยงามเลยทีเดียวนี่ฮะ อ๋อ เหมือนจะออกใหม่มาสีขาวและสีเขียวเท่านั้นนะสำหรับซีรีส์นี้ อ๋อสับมันนะฮะลูกซองเนี่ย ซีรีส์นี้น่าจะ ไม่เข้าไทยเซิร์ฟไทยนะฮะ เพราะมันเป็นซีรีส์ของเทศกาลประเทศอินโดนีเซียนะฮะ แต่เซิร์ฟอินโดนีเซียมีนะฮะ พี บี เซิร์ฟอินโดนีเซีย เจ้าปืนซีรีส์เนี่ย แต่เซิร์ฟไทยไม่น่าจะเข้านะฮะ ก็มาดูผมรีวิวได้นะฮะ ผมก็เลยนำเจ้าปืนนี้มารีวิวนะฮะ นี่ให้ดูลวดลายของมันนะฮะ สวยงามเหมือนกันนะฮะ อืม เป็นไงฮะ ยอดจริงๆฮะ อ๋อฮะ สวยงามมากเลย อ่า ถึงปืนกระบอกสุดท้ายของเราแล้วนะฮะ เจ้าปืนพกคู่ Rebalance สองพันสิบหกนะฮะ หรืออะไรวะ ชื่อมันก็ยาวเกินฮะ ไม่อ่านแล้วกันนะ <laughs> นี่ฮะ อ๋อ ดูฮะ เดี๋ยวส่องให้ดู อ๋อ นี่ฮะ จะมีเห็นจะมีข้าวต้มลูกเล็กๆสองลูกนะฮะ อืม สีขาวและสีเขียว โอ้ย ดูเหมือนจะมีสีน้ำตาลด้วยเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมฮะ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ นี่ปืนพกคู่ฮะ เป็นปืนพกที่แรงนะฮะ แถมเป็นน่าจะปืนปืนแรด้วยนะฮะ เจ้าปืนพกคู่เนี่ย อ๋อ นี่ฮะ ชื่อมันก็อะไรวะ Dark Desert ใช่ป่าวะ ช่างมันฮะ อ่านไม่ถูกฮะ ชื่อมันยาวเกิน อ๋อ นะฮะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับพกคู่นะฮะ สุดยอดจริงๆฮะ อ๋อ นี่นะฮะ ปืนพกของเรา อืม ต่อมาก็มาถึงชิ้นสุดท้ายของเราแล้วนะฮะ ของซีรีส์นี้ก็คือมีดนั่นเองฮะ มีดกระบวยนะฮะ นี่ อ่า หนึ่งในซีรีส์ Rebalance สองพันสิบหก นะฮะ อืม เลื่อมเลยฮะ ซึ่งเจ้ามีดกระบวยนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ จะไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกันนะฮะ เกี่ยวกับเจ้ามีดนี้นะฮะ นี่ ก็ฟันเหมือนแฟงเบดเลยนะฮะ ปกตินะฮะ เนี่ย คลิกซ้ายคลิกขวาฟันเหมือนแฟงเบดเลยนะฮะ สำหรับเจ้ามีดกระบวยนะฮะ อืม นี่ฮะ เลื่อมมาเลยนะฮะ ก็ไปหาดูรีวิวได้นะสำหรับเจ้ามีดกระบวยนะฮะ ผมได้มีการรีวิวไปแล้วนะฮะ นี่ อืม อ่า เป็นไงบ้างฮะ ชอบใจหรือเปล่านะฮะ หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ อืม นี่นะฮะ ปืนที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้ก็น่าจะเป็นคิสเปอร์วีนะฮะ นี่ สวยมากนะฮะ คิสเปอร์วี Rebalance สองพันสิบหก นะฮะ อืม บ๊ายบาย ไปแล้วฮะ